ไปไป สื่อใหญ่ไป
โอเคค่ะสำหรับ part two เป็นยังไงบ้างคะเห็นบอกว่าเข้มข้นกว่าเดิมเยอะมากเลย
ตอบได้แค่นั้นครับ
<laughs>
ว่าเข้มข้น แน่นอนก็คือก็ไม่แพ้ part หนึ่งเพราะว่า part หนึ่งมันก็เป็นการเล่าเรื่องมาแล้ว
แล้วก็ปูเรื่องอืม
อย่างเข้มข้นมากๆเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของแต่ละคนเลย
อืม
ของแต่ละตัวละครอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาต่อเนื่องกันที่ภาคสองจนไปถึงจุดคลี่คลายจนจบ
อ่าจริงจริงใช่ใช่ใช่
เราได้แค่นี้อ่ะเป็นเป็นคำเป็นเป็นเรื่องที่เวลาให้มีคำถามเรารู้สึกอึดอัดอึดอัดเนาะ
<laughs> กระอักกระอ่วนเนาะเออพูดอะไรก็กลัว spoil
ใช่มันตอบยากมากตอบไม่ได้ใช่ใช่
ตอบไม่ได้สักเรื่องเลยนะเรื่องนี้
อืม
ตอบไม่ได้จริงๆแต่ว่าถามว่าเข้มข้นไหมดุเดือดไหม
เข้มข้น
ไม่หายแน่นอนไม่หายไปไหนแน่นอน
ไม่หายแน่นอนใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพอเปลี่ยนองค์แล้วจะแบบ
ยานอะไรเงี้ย
เบาลง อะไรเบาไม่ต้องมันต้องไปอีกขยี้ที่ว่าหนักแล้วมันจะได้ความเข้มข้นมากขึ้นอีกใช่
อืมใช่ครับ
พี่นนท์คุณอยากจะขยายความเหมือนพี่ชาคริตไหม
ไม่มี <laughs> ไม่มีแล้วครับผมผมผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของพอมันเป็นแนว thriller สืบสวนอะเนาะสุดท้ายแล้วองค์สองมันจะเป็นแนวแบบว่าคลี่คลายปมที่ปูไว้มากกว่าครับไอ้ปมที่เราสงสัยเฮ้ยมันทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยแหละครับอันเนี้ยคุณจะได้รู้ในในในองค์นี้ครับ
อืม ใช่
ยังมีตัวละครลับไหมคะในในกับ part นี้อ่ะ
มีไหมอะ
มีตัวละครลับมีตัวละครลับที่เดี๋ยวจะมาเผยธาตุแท้อีก
อ่า
อ่าแต่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นใครเพราะอย่าลืมว่านอกจากในเรื่องของการตามล่าแล้วเนี่ยในองค์กรมันก็จะมี
ใช่ใช่ ใช่ครับ มันมีเรื่องการเมืองอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ครับ
อะไรเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะมีตัวละครลับที่ที่ทำให้เล่าได้แค่นี้ครับ
มัน spoil ไม่ได้เลยใช่ไหมคะพี่
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยจริงๆ
spoil ไม่ได้เลยใช่ครับ
หรอมันมันเนื้อเรื่องมันยังไงคะมันมันพลิกซับซ้อน
อ่ะแน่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 ไม่ได้จริงก็อยากให้อยากให้ทุกคนตื่นเต้นไปกับเราเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับผมเพราะว่าเอาในฐานะนักแสดงนะมันซ่อนเงื่อนซะจนเวลาเราเล่นไปแล้วบางทีเราต้องถามเฮ้ยนี่มันคือช่วงจังหวะไหนมันต้องทำการบ้านกลับไปกลับมากับกับบทมากว่าเราไปไหนมาแล้วจะไปต่อที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีเล่าย้อนกลับไปด้วย
หรือบางทีต้องตั้งใจเล่นหลอกคนดูก็มีเพราะฉะนั้นบางทีมันเฮ้ยเออเหรอ
ด้วยใช่ ฮะจนสุดท้ายเราหลอกตัวเองไปเลยแต่งงว่ามันก็เลยต้องเหมือนมานั่งลุ้นไปด้วยกันใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย ฮะ ครับ ใช่
ครับ
อ่ะฝั่งหญิงบ้างค่ะ
ค่ะ
คุณเบนค่ะเป็นไงเรื่องนี้
ค่ะ โอเคค่ะ พูดอะไรก็ไม่ได้เลยเหมือนกัน เพราะว่านี่ก็ตัวตัวเองอ่ะก็บทปมเยอะเหมือนกัน พูดอะไรไป sensitive นิดนึงก็เดี๋ยวจะไปเฉลยอีก
น้อยน้อยเมื่อ
ค่ะก็
พูดเลยไม่ได้เหมือนกัน
ฝากด้วยค่ะฝากด้วยนะคะ
ปากสั่นเลย ปากสั่น
อืม
Mouse แบบเข้มข้นมากๆเลยค่ะ
ทำไมต้องดูทำไมต้องดู
อ๋อ
ทำไมต้องดูเพราะว่าเป็นงานของคนไทยอะค่ะแล้วก็ภาพสวยมากๆค่ะเรื่องนี้เนื้อเรื่องก็เข้มข้นนะคะใช่ไหมคะทุกคน
อืม
เข้มข้นครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ ใครน่ากลัวสุดใน
ในเรื่อง
อุ๊ย
ไอ้นี่เพราะไปอยู่ทุกที่เลย นี่คุณจะงงมากเลยว่าอยู่ทุกที่ได้ไงไม่รู้
อืม เออต้องถามตกลงตายไม่ตายอ่า
<laughs>
เปิดปมไว้อย่างนี้ดีกว่า
จะชอบเป็นตัว jump scare เนี่ย
เออ อ่าตายหรือไม่ตาย
ใน teaser ก็คือยังยังอยู่เยอะพอ
ใช่ใช่
อืม
สมควรครับ
อ่าตาย
ถึงแม้ว่าจะโดนยิงไปตายไปแล้วใน part แรกนะ
ไม่ตายยังไม่ตายไง
หรือไม่ตาย ตายเปล่า
อาจจะไม่ตาย
ไม่รู้ไง
เออเออ
อาจจะมีแบบหมอเถื่อนช่วยช่วยเอ้ยไม่ใช่ช่วยช่วยช่วยเหลือเออ
อะไรอย่างเงี้ย ช่วยเออ
โผล่มาก็คือต้องระวังเขาให้มากที่สุด
ใช่
เอาแน่นอนแน่นอน
ระวังผมไว้ให้ดี
อ่า
อ่า แน่นอนนะจิ๊กชัญญาผมไปแล้วด้วย
อ่า
นะในเรื่อง
อ่ะฝากย้ำนิดนึงค่ะกับการรับชมใน
ครับผม
part สองนี้
อือฮึ
ครับก็อยากจะฝาก part สองด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ติดติดตาม part หนึ่งมานะครับก็เชื่อได้เลยว่ากำลังเฝ้ารอให้มันให้มันจบนะครับเพราะว่าจะได้รู้ว่าไอ้ปมที่เราตะขิดตะขวงใจเนี่ยเมื่อไหร่มันจะเปิดเผยออกมาอยากรู้ความจริงเนี่ย part สองมาฟินแน่นอนครับผมเพราะว่าทุกทุกปมทุกปมเนี่ยจะถูกคลี่คลายออกมาทุกคนจะรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับผม
ฟิน อืม
ยังมีความลับอีกเยอะค่ะ ที่ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันเดาถูกแต่ความจริงคุณอาจจะคิดผิดก็ได้
ใช่ใช่
เออครับ
ครับ
โอเค
ครับผมก็คืออย่างนี้ดีกว่า
เขาพูดอะไรไม่ได้
ไม่เออไม่ต้องถามไม่ต้องถามเลยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่ง
อ่ะ ไม่ต้องถามไปดู
ไม่ต้องถามอ่า
นี้ก็มาแล้วอ่า part two เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มกันแล้วนะครับผมทุกวันศุกร์
ครับ
ใส่กันไปศุกร์ละสองตอน
ใช่ครับเวลาสองทุ่ม
สองทุ่มครับ
ครับผมทาง True ไอ ดี ครับดูฟรีนะจ๊ะอย่าลืม
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ถ้าดูถ้าดู ที่ผ่านมาเราทางใคร
พี่คิดว่าใครฆ่า พี่คิดว่าใครคือฆาตกรสำหรับตัวพี่
ฆ่ากันหมด
อ่า
สุดท้ายตอนจบตายทุกคน
อุ้ย รู้ได้ไง
ฉันอ่านบทมาแล้ว
<laughs> ครับ
สุดท้ายเป็นเรื่องราวทุกอย่างทุกคนคิดไปเองมันเป็นภาพจินตนาการภาพฝันภาพหลอน ทุกคนคือตายหมดแล้ว
เออ
ขอมือถึงล่างครับผมมือถึงล่างนะครับ ขอบคุณครับ
น่าจะได้แล้วนะ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ่ายเดี๋ยวส่งข่าว
ส่งข่าว